สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ทักทายกันครับในมื้อนี้ครับผมบ่าวยุทธพาจ้วดพาพี่น้องมา เบิ่งการเตรียมความพร้อมให้กับต้นไม้ในช่วงฤดูแล้งครับอ่าฤดูหนาวก็เข้ามาแล้วฤดูแล้งก็จะตามมาครับผมเฮาก็มีการซอยต้นไม้ในจักหน่อยครับนั่นก็คือการห่มฟางครับ ห่มฟางแล้วก็มีการเตรียมระบบน้ำ คือ อ่าใส่ไดโวต่อสาย พี อี นะครับให้กับต้นไม้ อันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งว่ามีการห่มฟางครับห่มแบบนี้เลย อันนี้ยังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อยังบ่หนาปานใดครับ เดี๋ยวเราต้องเพิ่มความหนาให้กับฟาง ให้กับต้นไม้อีก นะครับเพื่อเป็นการรบลด แสงแดดให้กระทบกับ แม่ธรณีหรือว่าผิวดินให้มากที่สุดนะพี่น้องนี่ บริเวณจุดนี้ครับสวนไร่นาป่าตาเสริฐนี่ปลูกไว้เมื่อปีหกสองครับ พี่น้องปลูกไว้เมื่อปีหกสอง จากที่มีแต่แสงแดดตอนนี้มีลมใหม่แล้วครับ เดินในช่วงเช้าบรรยากาศลมพัดแบบนี้เย็นสบายครับ นี่พี่น้องถ้าเกิดเขาว่างระบบทอ พี วี ซี หรือว่าทอ พี อี แล้วแต่ การสะดวกใส่ของพี่น้องนะครับเวลาเอาปล่อยน้ำมาเห็นไหมครับพี่น้องในพื้นดิน มันก็จะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานี่ครับ หลังจากนั้นเขาก็มีการห่มฟางซอย การระเหยของไอน้ำหรือว่าการระเหยของความชื้นที่อยู่ในดินนะครับ ฝากพี่น้องนะครับว่าช่วงฤดูแล้งแบบนี้เขาต้องซอยต้นไม้ครับ ได้มากได้น้อยได้หลายปานใดก็ได้ลงมือทำเลยได้ซอย เขาสะก้อนครับ เนี่ยพี่น้องโอ้ ตอนนี้กล้วยกับเฮ็ดหน้าที่ของกล้วยไปครับ กล้วยก็ทำหน้าที่ออกดอกออกผลไปออกหน่อไป ต้นไม้ก็ทำหน้าที่ของเขาครับเติบโต ตามเวลา ส่วนหน้าที่ของเขาก็คือนี่แหละครับซอยเขาแบบนี้แหละ ห่มฟางใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกนี่เตรียมมาแล้วครับพี่น้องใส่ปุ๋ยคอกนี่เตรียมมาแล้ว ประมาณแปดสิบกระสอบครับแปดสิบกระสอบหลังจากนั้นเขาก็จะมี การ ห้อยทับ ฟางไปเลยห้อยทับกล่องฟางไปเลยนะที่เขาห่มไว้ เดี๋ยวมันก็จะย่อยสลายเองส่วนน้ำเขาก็เอาสาย ทอ พี อี นี่หรือว่าทอ พี วี ซี นี่ครับว่างทับด้านบนเลย เขาก็จะเปิดระบบน้ำหยดหรือว่าน้ำพุ่งเอานะครับมันก็จะ ค่อยๆย่อยสลายกลายเป็น สารอาหารให้กับต้นไม้เฮานะครับ เฮ็ดแบบขี้เกียจพี่น้องเวลาบ่หลายครับ เฮ็ดแบบขี้คร้าน แต่ว่าสิ่งที่มันได้นี่พี่น้อง นี่ขนาดเฮ็ดแบบขี้คร้านบ่แบบบ่แม่นคนมันนี่นี่ ขี้ข้านยังไงวันนี้ผมอยู่พัทยาครับเดินทางมาสารคามนี่เฮ็ดแบบขี้ข้านเลยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือบางครั้งก็ บางเดือนนะครับมาสามครั้งบางเดือนมาสองครั้งนะครับบางเดือนมาเที่ยหนึ่งก็มีครับ นี่เฮ็ดแบบขี้ข้านแต่ว่าสิ่งที่มันได้ครับนี่คือต้นไม้ ต้นพะยุงต้นตะเคียนต้นกล้วย ต้นมะขามต้นแดงต้นหยังต่างๆครับ นี่ต้นแดงเพิ่งปลูกได้พี่น้องนี่ข้าวเดียว ถ้าเฮาบ่ปลูก มันก็จะบ่เติบโตกับบ่เห็นเป็นป่าแบบนี้แต่ผู้ใดมันแห่งเสียดายก็นี่ครับ ผู้ใดมันสวนก็จะไปได้เร็วไปได้ไกลนะครับ แต่นี่ผมเห็นแบบขี้ข้าน เห็นแบบประหยัดพลังงานเจ้าของ ให้ได้ชมความแตกต่างครับเดินเข้ามาบริเวณนี้ลมรื่นครับลมพัดเย็นสบายพี่น้อง อ่าส่วนบริเวณใดที่เพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นก็ปล่อยทิ้งรกร้างไว้ครับถึงฤดูทำนานี่ครับ เพิ่นก็จะค่อยมาเฮ็ดเทื่อนึงแต่ว่าของเฮา เวลามาหน้าก็ได้หลายอย่างครับเบื้องต้นกล้วยเบื้องต้นไม้ให้น้ำนะครับ แล้วก็มีพวก ผักมีพวกผลไม้ตามฤดูกาลมีหลากหลายครับที่เฮาปลูกไว้อยากกินหยังเฮาก็ปลูกพาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยครับนี่ ออนซอนนำกันนะครับเบิ่ง นี่ฮะ มาก็ได้กล้วยนี่พี่น้องเราปลูกอีหยังเฮาก็ได้กินนั่นแหละ ปลูกกล้วยปลูกข่าปลูกตะไคร้เฮาก็ได้กิน กล้วยกินข่ากินตะไคร้ใครบ่ปลูกเพิ่นก็บ่ได้กิน นี่ครับ อัปเดตสวนไรนาป่าตาเสริฐให้พี่น้องได้รับชมครับเฮ็ดไปน้ำกันครับผมเฮ็ดเกษตรผสมผสานตามศาสตร์พระราชานะครับปลูกอยู่ปลูกกิน อ่า ในน้ำเขาก็มีปลาครับนี่พี่น้องมีบ่อ มีบ่อมีปลาอยากกินปลาก็ได้กินสดๆครับ โอ้พี่น้องเมืองลม ฟังเสียงลมครับ ออนซอนนะพี่น้องเด้อ กล้วยก็ได้กล้วยก็ได้กินเหลือจากกินก็ได้ขายพี่น้องใบตองก็ได้เอาไปทำบุญทำทาน นะครับไปห่อข้าวตอกข้าวต้มไปซอยงานนะนอกกล้วยก็มีพี่น้องสายเขียวเพิ่นก็มาขอแบ่ง อยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้ ก็ เริ่มจะลงโตแล้วพี่น้อง นะเกษตรผสมผสานกันเริ่มจะลงโตแล้ว ส่วนไผ่ก็ทำหน้าที่เติบโตไปนะครับ กล้วยก็เริ่มออก ปลีให้เราได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ นี่พี่น้าพาพี่น้องมายางชมบรรยากาศโอ้เย็นสบายครับ ต้นพะยุงก็เติมเติบโตใหญ่แล้วเมืองกล้วยพี่น้อง นี่คนบอกว่าปลูกทุกอย่างที่เรากินว่าสันว่านี่ อ่อนซ่อนกล้วยได้พี่น้องเด้อ ต้นแดงให้พี่น้องนานาสนนะครับนี่ต้นแดง ปลูก คู่กันกับ ต้นผักหวานป่า นี่ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ส่วนด้านข้างเคียงครับเพิ่นบ่ได้ปลูกอิหยังเพิ่นก็ปล่อยโล่งแบบนี้แหละครับ เสร็จจากฤดูทำนาก็ บ่ได้เห็นหยังครับอยู่บ้าน แต่เฮามาสวนตลอดครับนี่เพราะว่าเฮามีนี่ครับพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่าง มะม่วงก็กำลัง ออกดอกแล้วครับนี่ติดดอกแล้วเดี๋ยวก็จะได้กินแล้วครับนี่มะม่วงของเรา ข้างล่างก็เป็นยางหน้าเป็นพยุงเป็นยางหน้าเป็นเพกาเป็นคูนเป็น ทุกอย่างที่เขาปลูกครับ นี่มะม่วงเราก็ออกดอก โอ้บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศดีมาก ส่วนด้านล่างนี่ครับเห็นบ่มีบักม่วงสามต้น มีกระท่อมที่ เขาใส่เป็นที่พักผ่อนเป็นที่หลับที่นอน บรรยากาศดีนะครับโดยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ให้แสงสว่าง โอ้อ่อนสอนครับ ความสุขกับพี่น้อง เป็นความสุขที่แท้จริงและก็ยั่งยืนครับส่งต่อถึงลูกถึงหลาน นี่พี่น้องได้รับชมนะครับ ลมเย็นๆพัดไอน้ำขึ้นมาปะทะกับ ร่างกายโอ้พี่น้องเย็นฉ่ำชื่นใจดีจริงๆ โอเคพี่น้องครับผมฝากติดตามบ่าวยุทธพาจ้วดครับ เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ เอ่อเอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ